สวัสดีครับ กับผมพันตำรวจเอกสัมฤทธิ์ ตงเต๊า ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบุคโล ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยเลยนะครับ ในโอกาส เทศกาลปีใหม่ 2555 นะครับ ขอฝาก ความระลึกถึงความปรารถนาดีนะครับ จากใจตำรวจไทยนะครับ สู่พี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน รวมทั้งพี่น้องชาวสน.บุคโลที่รักทุกคนนะครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงปีใหม่ตำรวจไทยตำรวจบุคโลไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ เราจะเฝ้าบ้านของท่านให้ เรามีโครงการ ฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับ เราใช้รถกระจายเสียง ที่เราเรียกกันว่ารถน้ำปลาของเรา จะออกกระจายเสียงประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ของเราได้ฝากบ้านไว้กับตำรวจ ท่านไปเที่ยวให้สบายใจเถอะครับ เราขอให้ท่านไปมา อย่างปลอดภัย เราขอให้ท่านมีความสุข และก็สนุกกับการท่องเที่ยวนะครับ อยู่ทางนี้นะครับสน.บุคโลจะดูแลบ้านของท่านไว้นะครับ จราจรสน.บุคโลก็จะทำโครงการ ไปมาปลอดภัยเที่ยวเมืองไทยให้สนุกนะครับ งานป้องกันปราบปรามของเราก็จะรับฝากบ้าน ฝากง่ายๆครับ 02-468-1638 นะครับ ฝากบ้านไว้กับเรา ท่านมีบ้านอยู่ในพื้นที่สน.บุคโลนะครับ เรายินดีที่จะดูแล เรายินดีที่จะตรวจตราแทนท่านนะครับ เมื่อท่านกลับมานะครับ ท่านก็จะมีความสุข มีรอยยิ้มกลับมานะครับ อย่าลืมแจกยิ้มให้กับตำรวจด้วยนะครับ ให้มีความสุขตลอดปี 2555 และตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ